น้ำตาเทียน
ก็กำลังทำพิธี
ไม่ใช่น้ำตาคน
ให้ญาติธรรมทุกท่านจุดเทียน แถวทางหลวง จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ อบต.คลองนา จังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะฮะ บุญลูกไปร่วมบุญ ลูกไปจะได้บุญกันทุกคน ในอนาคตก็จะได้มีการมีงานทำ เรียนหนังสือให้เก่งๆนะลูกนะ
ตัดอยู่แล้วครับ
เริ่มแล้วนะ
ยอดเลย เดี๋ยวมื้อแรก
คุณทุกท่าน เดิน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต สารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก วกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคา อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตตัง โลกัสสาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิ สุขโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัตถา เทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อั ทปุริสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ โนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก กาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ทิติโก กาลิโกเอหิปัสสิโก หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโน สาวกสังโฆปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลี
100 กิโล นั่งรถมาก็ปวดขา รู้สึกมันไม่เหมือนไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เหมือนก็คือน้ำจิตน้ำใจ ความเป็น คน
ขอให้ทำการแสดง
ท่านบอก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ชามิ
ธัมมังสรณัง มิจฉาจารา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทัง เสร็จพิธี ประมาณ8 โมงกว่าๆก็จะแห่ผ้าป่าเลยนะ ไม่อยากให้สายมาก งานไม่สายนะ ประมาณ ยังไงก็ถ้ามีอะไรก็ค่อยมาบอกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่าน ที่ มีใจ ในการเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เดินทางมา ร่วมทำบุญเพื่อประมาณ 40-50% แต่ก็ยังขาดปัจจัยอยู่มากพอสมควร นั้นก็เพิ่งอาศัย ใบบุญ ร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกัน นั่นก็หวังว่าบุญที่ใจมานี่ก็เป็นบุญ กุศลยิ่งใหญ่ ที่จะนำพาทุกท่านมานอนได้ ส่วนห้องน้ำอาจจะไม่พอเท่าไหร่แต่ทางวัดก็มีอยู่3 จุดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังใช้ได้ แล้วก็ให้การดูแล ก็คิดว่า ถ้าสิ่งไหนที่มันไม่พอที่ไหนที่มันก็บอกครูพานก็ได้ จะจัดหาให้เนาะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ มาร่วมเวียนเป็นวันสำคัญทางศาสนาที่ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ได้เสด็จออกและมีพระภิกษุสงฆ์กัน โดยที่ได้นัดหมาย เพราะว่าบุญของเราได้นัดหมายกันมาทำปฏิฐานสมบัติให้ติดตามตัวพวกท่านไปทั่วทุกทิศภาราตรีเทอญ รับพร ยะถาวาริวหา ก็ให้